การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อพ่อฉันดื่มแต่เหล้า ฝาก เอฟ ซี ที่น่ารักแวะไปที่ช่องแยกของเรากันด้วยนะคะ แม้อายุไม่ถึง สิบสาม ปี แต่ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียสก็แวะไปรับชมได้ นี่คือแม่ของฉัน ลิลดา ในสมัยที่เธอวัยรุ่น แน่นอนค่ะว่าแม่ของฉันเนี่ยเป็นสาวที่ชอบเที่ยว ส่วนนี่คือนายฟอนต์พ่อของฉัน เรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยเหมาะสมกันชะมัด เพราะว่าศีลเสมอกัน ในตอนนั้นทั้งสองก็ได้แต่มองกันไปมองกันมาไม่เคยกล้าทักทายกัน จนกระทั่งบังเอิญเจอเฟซบุ๊กของอีกฝ่าย
หืม มาทรงนี้เนี่ย จีบฉันแง่แง่
เอ๊ะ นี่นางดา ทำหน้าทำตาแบบนี้นั่งคุยกับผู้ชายชัวร์เลย
นิดนึงน่าป้า
เออ อย่าได้ไวไฟเกินไปก็แล้วกัน ระวังเถอะ จะท้องไม่มีพ่อ
ก็ยังดีกว่าท้องไม่มีลูกแหละป้า
นี่เอ็งว่าข้าลงพุงใช่ไหม เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ค่ะ ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยผ่านทางเฟซบุ๊กเรื่อยมา สามเดือนต่อมาทั้งคู่ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันโดยไม่ฟังคำทัดทานของใครด้วย
พี่ฟอนต์ตอนเนี้ยเราก็จดทะเบียนสมรสกันแล้ว ฉันไม่ฟังคำป้าหรอก
ดีแล้วจ้ะดา เรารักกันก็ต้องอยู่ด้วยกัน ไม่เห็นต้องไปฟังคำพูดชาวบ้าน
ก็นะ ใหม่ๆ มันก็โอเคไปซะทุกเรื่องแบบนี้ล่ะค่ะ ถึงจะไม่ใช่ มันก็ใช่ได้
ดูสิ ลูกพ่อ นี่ก็จะครบเก้าเดือนอยู่แล้ว ดิ้นเก่งจังเลย
อยากให้ครบไวๆเหมือนกันพี่ฟอนต์ไม่ได้ไปเที่ยวเลย ดาน่ะจะลงแดงอยู่แล้ว
แรกๆที่อยู่ด้วยกัน พ่อแม่ฉันก็เป็นแบบนี้ ต่างฝ่ายต่างสร้างตัวตนผู้แสนดีขึ้นมา ส่วนนี่คือเหตุการณ์หลังจากที่ฉันเข้าโรงเรียนแล้ว
มันจะมากไปแล้วนะพี่ฟอน เมื่อก่อนตอนอยู่กันแรกๆ พี่ไม่เห็นดื่มหัวราน้ำแบบนี้เลย
โถเว้ยก็คนมันเหนื่อยก็ดื่มบ้างอะไรบ้าง ทีเธอยังชอบออกไปเที่ยวเลยไม่ใช่หรือไง
อ๋อ นี่ยอกย้อนฉันเหรอ ความผิดคนอื่นเท่าขุนเขา ความผิดตัวเองเท่าเส้นผมสินะ
เรื่องของเรื่อง เพราะพ่อเอาเงินไปดื่มเหล้าหมด แม่ก็เลยออกไปเที่ยวไม่ค่อยได้ จันแก้ว ผลการเรียนเธอไม่ค่อยดีเลยนะ กลับบ้านไปเนี่ยได้ทบทวนบทเรียนบ้างหรือเปล่า ขออภัยค่ะคุณครู หนูก็ทบทวนนะคะ แต่ว่ามัน
โถเว้ยดื่มนิดดื่มหน่อยจะบ่นอะไรนักหนา
น้อย ไอ้สามีเฮงซวย นี่ขนาดนิดหน่อยนะ
ดา แล้วนั่นจะไปไหน
วันนี้ฉันขายของออนไลน์มาได้ ฉันจะเอาเงินไปเที่ยว
เอ่อ ไม่มีอะไรค่ะ หนูจะพยายามให้มากขึ้นกว่านี้ อ่ะ ดีดี พ่อฟอนต์ของฉัน ใครๆก็รู้ว่าขี้เมา ดังนั้นพ่อฉันจึงดังในทางที่ไม่ดี
เฮ้ยเฮ้ยพวกเรา ดูนั่นสิ ลูกตาฟ้อนขี้เมา
เรื่องล้อชื่อพ่อแม่ หรือนินทาพ่อแม่ฉัน ฉันชินซะแล้ว ที่วันนี้ไม่มารับฉันสักคน ทั้งที่ฝนตก พ่อก็คงตั้งวง ส่วนแม่คงออกเที่ยวทั้งคืนยังไม่ตื่น
เออ ดีจริงๆ ฉันหลงผิดไปเลือกแกมาได้ยังไงเนี่ย ข้าวปลาไม่ต้องกินมันแล้ว กินมันแต่เหล้านี่แหละ อ้าว จันแก้ว กลับมาแล้วเหรอ นี่ก็อีกคน เรียนไม่เอาไหน พ่อแกทำฉันผิดหวังมาคนหนึ่งแล้ว แกก็ช่วยทำให้ฉันปลื้มใจหน่อย
นี่พ่อ ดื่มกับพวกเพื่อนๆ แล้วก็เมาทะเลาะกันอีกแล้วสินะ ฉันจะอ่านหนังสือรู้เรื่องได้ยังไง
อ้าว จันแก้วจะออกไปทำไม ตอนนี้พ่อแกออกฤทธิ์ออกเดชฟาดงวงฟาดงาอยู่
เสียงมันดังนะคะ หนูขอไปนั่งที่สนามเด็กเล่นนะคะ ตอนนั้นฉันไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ได้ยินเสียงพ่อโห่ร้องอย่างตกใจ รวมถึงแม่ด้วย
เด็กคนนั้นน่าสงสารนะ พ่อเมาและทะเลาะกับเพื่อนที่ดื่มด้วยกัน ก็เลยโดนลูกหลง นี่มันก็หลายวันแล้วนะ จันแก้วยังไม่ฟื้นเลย
ผมขอโทษนะ ถ้าลูกฟื้นขึ้นมา ผมจะไม่เมาหัวราน้ำแบบนี้อีกแล้ว
ใช่ ฉันก็จะไม่เอาแต่เที่ยว จันแก้ว
ขอบคุณค่ะ พ่อ แม่ ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ นอกจากคนคนนั้น เขาอยากเปลี่ยนเพื่อใครสักคน พ่อกับแม่ฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ดีอะไรมาก แต่อย่างน้อยการที่พวกท่านเข้าใจและหันมามองฉัน ก็เป็นสิ่งที่ดีเลิศที่สุดแล้ว ทุกคนเนี่ยช่วยกัน support พี่แตงกวาได้นะคะ ด้วยการกดไลค์และกดแชร์ ส่วนทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย